สวัสดีครับชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนครับสวัสดีไปยังนักกีต้าร์มือใหม่ครับทุกคนฮะผมมีข้อแนะนำนะครับในเรื่องของคำเตือนว่าถ้าเราทำสิ่งนี้นะครับอ่าติดต่อกันทำจนเป็นนิสัยทำจนเป็นความเคยชินอยู่บ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคในการฝึกฝนกีต้าร์ของคุณแน่นอนสิ่งนั้นก็คือการที่เรานะครับก้มมองบางจุด ของตัวกีตาร์หรือว่าของร่างกายเราเนี่ยบ่อย ผมเข้าใจนะครับว่ามันก็ต้องก้มมองล่ะใครจะไม่มองล่ะเพราะว่าฝึกหัดใช่ไหมแต่ยังมีหลายคนที่เลยคำว่ามือใหม่หรือว่าเลยคำว่าการฝึกหัดแล้วแต่ยังก้มอยู่เพราะว่าทำไปตลอดมันเหมือนเป็นการสะกดจิตตัวเองให้มีความมั่นใจเมื่อได้ก้มมอง แต่พอ ผ่านไปนานๆแล้วไม่เลิกสักทีก็เหมือนเป็นดาบสองคมนะครับก็ต้องก้มอยู่ดังนั้นน่ะ นะฮะผมจะอธิบายว่ามันมีผลเสียอย่างไรจุดแรกที่มักจะก้มกันแน่นอนคือมือขวาครับ ในการที่จะก้มว่าเราลากปิกลงไปยังไงนะอย่างเงี้ยใช่ไหม พอจะก้มอย่างนี้แล้วพอจะก้มมืออ่าจะก้มดูเนี่ยส่วนมาก นักกีตาร์มือใหม่จะต้องเอียงกีตาร์มาอย่างนี้ เพื่อที่จะให้มันมองเห็นชัดเจนถ้ามันตั้งตรงมันจะมองไม่เห็น นะครับถ้ามันตั้งตรงสายตามองไปมันจะมองยากอย่างนั้นก็เลยเอียงมาอย่างนี้ พอเอียงมาอย่างนี้ปุ๊บก็โอ้เห็นชัดอ่านะครับมอง พอมาอย่างนี้ปุ๊บมันจะทำให้คอกีตาร์เนี่ยมันส่วนที่เราจะต้อง กำไว้ได้ก็กดเนี่ยมันเปลี่ยนไป เอาง่ายๆว่ามันจะต้องกดยากขึ้นนั่นเองนะครับระหว่างตรงๆแบบนี้กับเอียงๆแบบนี้เนี่ย มันก็จะเอียงๆมันจะกดยากยากกว่านะครับอ่าแต่ถ้าตั้งตรงก็ไม่เห็นไง ดังนั้นก็เลยเพิ่มมาอย่างนี้ อ่านะครับแล้วก็มองเงี้ยเราเล่นไปนานปวดคอด้วยนะ นี่คือจุดแรกที่เรามองจุดที่สองก็คือมือนิ้วนะครับมือซ้ายที่จะต้องกดสายเนี่ย ด้วยความที่มาแอนแอนมาเงี้ยก็ได้ประโยชน์สองอย่างมันจะจับยากก็ช่างมันละเออนะฮะแต่เห็นชัดเจนว่าก็จะมองอย่างนี้ อ่าก็จะมองดูอย่างเงี้ย นะครับ จุดที่สามนะฮะ อันนี้ก็คือเลย step การจับคอร์ดการฝึกตีจังหวะไปแล้วทีนี้อยากจะลองท้าทายตัวเองด้วยเพลงแรกสักทีหนึ่งก็คือจะไปมองหนังสือเพลงหรือโทรศัพท์มือถือ บางคนก็วางไว้หน้าขาตรงนี้ บางคนก็แบบว่ามี stand วางอยู่ตรงนี้มองอย่างนี้อ่านะฮะทีนี้มองไปบ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ยมันก็มีจุดเสียตรงไหนตรงที่ว่า บางทีสมองมันจะไม่ยอมจดจำเองก็คือมันจะจดจำเฉพาะตาที่มองเห็นไงมันเป็นการสร้างเอ่อเขาเรียกว่าให้สมองเราเนี่ยมันตัน อ่านะครับระบบความจำมันมันจะไม่จำถ้าทั้งที่ความจริงมันจำได้นั่นแหละ เพียงแต่ว่าถ้ามันมองไม่เห็นเนี่ยมันมันก็จะนึกไม่ออกก็คือไม่ไม่ไม่มีความมั่นใจสรุปก็คือจะต้องดูเปิดดูหนังสือทุกครั้งก็อันเดียวกันกับพวกการมองมือซ้ายมือขวานี่แหละทั้งที่ความจริงเนี่ยดีดถูกแล้วดีดเป็นแล้วกาจังหวะได้ได้แม่นแล้วแต่ คือมันต้องมองบ่อยเพราะว่าสร้างนิสัยมาอย่างนั้นไม่งั้นไม่มั่นใจหรือมือซ้ายก็จับแล้วไม่บอดแล้วแต่ก็ต้องก้มมอง นะครับ เดี๋ยวทีนี้มันมันไปมีผลเสียอย่างไรบ้างนะฮะถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มองมันมันจะมันจะดียังไง หนึ่งละฮะมันก็ทำให้เราดีดด้วยความไม่เมื่อย อ่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามองบางทีเนี่ยมันเอียงมันเอียงคอมันเอียง ไอ้มองมือซ้ายยังไม่เท่าไหร่ยังพลิกพลิกได้แต่มือขวาเนี่ยคุณจะปรับยังไงก็ตามเนี่ยคุณจะปวดคอฝั่งนี้ปวดไหล่ด้วยเพราะคุณต้องก้มมอง นะฮะ อ่า แล้วก็ถ้าเป็นหนังสือเพลงล่ะฮะถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือคุณกล่าวว่าคุณจะพึ่งมันไปตลอดชีวิตของการเป็นนักกีตาร์เลยเหรอฮะคุณไม่คิดที่จะแบบว่า เอ่อถ้าวันใดวันหนึ่งคุณไม่มีโทรศัพท์ไม่มีหนังสือเพลงขึ้นมาเนี่ยคุณแย่นะ ดังนั้นก็คือสร้างไงฮะสร้าง ความจำให้กับสมองฝึกตัวเองมันก็จะดีแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือการที่เราเล่นแบบให้มันเป็นธรรมชาติโดยที่แบบว่าไม่ได้พะวงอะไรเนี่ย ไม่ได้ว่ามีความกดดันอะไรเนี่ยมันจะทำให้ดูมีเสน่ห์ นะฮะแล้วก็จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองผมอยากจะบอกนะครับว่าการเล่นกีตาร์เนี่ยถ้าเกิดว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูงเนี่ย มันก็จะส่งผลกับ โชว์ของเราที่โชว์ออกไปได้ดีเหมือนกัน อ่านะครับไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนมีอีโก้นะครับก็คือระหว่างคนที่มีความมั่นใจในการเล่นกับคนที่ภาวะพะวงคนที่แบบว่าลังเลไม่มั่นใจตัวเองเนี่ย ไอ้ไม่มั่นใจตัวเองเนี่ยมันมันมันจะทำให้กดดันนะฮะแต่ถ้าเราเล่นแบบว่าสบายสบายเป็นธรรมชาติเนี่ยมันก็จะออกมาดีซึ่ง สาเหตุที่เราเล่นออกมาเป็นธรรมชาติได้ก็คือในรูปแบบนี้นะฮะก็คือมันก็มาจากพื้นฐานเรื่องของการไม่มองไม่อะไร ทีนี้อาจจะมีคำถามว่าถ้าไม่ให้มองตรงนี้ไม่ให้มองมือซ้ายมือขวาไม่ให้มองอันเนี้ย มีข้อแนะนำว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะฮะ หลับตาน่าจะเป็นสิ่งที่ ทำง่ายที่สุดแล้วก็เราก็จะเห็นอยู่ตลอดใช่ไหมฮะอย่างเช่นว่าท่อนฮุกอย่างเงี้ยมันเสียงมันสูงก็หลับตาอะไรเงี้ย แต่ไม่ต้องไปหลับทั้งเพลงก็ได้นะฮะหรือจะหลับทั้งเพลงก็ก็แล้วแต่นะสไตล์ใครสไตล์มันเอาอยู่ที่ว่าคุณเล่นออกมาแล้วมัน มันโอเคไหม อ่ะถ้าถ้าผมให้ผมแนะนำจริงๆก็คือหลับตาอาจจะมีบ้างนะครับบางช่วง หลับตา จังหวะที่คุณอยากจะเน้นนะครับประโยคนั้นท่อนนั้นอะไรก็ว่าไปหรือว่าท่อนฮุกอะไรเงี้ย แล้วก็ให้มองไปยัง จุดอื่นนะครับสมมติว่ามีเพื่อนๆอยู่อย่างเงี้ยอาจจะสบตาเพื่อนบ้างนะครับหรืออาจจะก้มมองอะไรก็แล้วแต่อ่านกบินมาก็ไม่ต้องหวั่นไหวมองมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นไปประมาณนั้นคือถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ยอมที่จะมองอะไรเลยเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการสร้างความกดดันให้ตัวเองแบบไกลๆนะฮะ คล้ายๆว่าถ้ามีอะไรมาแวบเนี่ยก็คุณเสียสมาธิเลยเพราะว่าคุณไม่มีประสบการณ์ในการจัดการกับปัญหาตอนที่คุณมอง แต่ถ้าคนที่เวลาอะไรผ่านมาหรือว่าเวลาจะต้องมองตาเพื่อนเวลาที่จะต้องมีรถมีอะไรวิ่งมีคนเดินผ่านเดินมาใกล้ๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะจัดการได้ไงก็ไม่มีไม่มีผลกับการเล่นไงเออจะให้มีเหตุการณ์อะไรอยู่ต่อหน้าก็ตามเนี่ยแต่ถ้าคนที่แบบว่า อยู่กับตัวเองเกินไปเหมือนประมาณว่า ทั้งโลกมีเราคนเดียวจะจะวอกแวกอะไรไม่ได้เนี่ยคือถ้าถ้ามันตึงเกินไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่กดดัน ก็จะกลายเป็นว่าเล่นพลาดจำคอร์ดผิดบ้างจับคอร์ดพลาดบ้างจำเนื้อเพลงผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นก็ถือว่าคลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะก็จะเป็นบทเรียนเชิงจิตวิทยาแต่มันก็ใช้ได้จริงแหละเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงจากผมนะครับที่ เรียกว่ามีโอกาสได้คุยกับนักกีต้าร์มือใหม่ในหลายปีดีดักขนาดนี้นะครับก็พยายามที่จะเก็บเอานะครับสิ่งที่ มันน่าจะมีประโยชน์แบบฝึกหัดก็มีนะครับบางคลิปบางคลิปก็เป็นแนวเชิงจิตวิทยาอย่างนี้แหละก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างเสน่ห์นะครับในการเล่นกีตาร์ของนักกีต้าร์มือใหม่ทุกคนกันนะครับ